เอ่อท่านผู้ชมบอกโอ้โหนี่สองวันที่ผ่านมาข่าวคุณทักษิณ มันก็เป็นเรื่องคุณทักษิณเลยอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ก็จะเป็นฝั่งของพรรคประชาชนบ้างแล้วค่ะ
ลอยกระทง
<laughs> ตั้งแต่เย็นนี้
เลือกวาระลอยกระทงเลยทีเดียวถูกไหม
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมเข้ามาก่อนเร็วๆ อ้าวเข้ามา เอาเงินหมื่นย้ำไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เอาเป็นว่าเฟสสองรัฐมนตรีคลังบอกตามนั้นแหละ
เฟสสอง ก็คือคนอายุ
สงสัยท่านนายกคงบอกกับคุณพ่อก่อน คุณพ่อไปหลุดพูดบนเวที
ที่อุดรค่ะ
เมื่อวันพฤหัสไง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นักข่าวก็เลยเอาไปถามท่านรัฐมนตรีคลังคุณพิชัย ซึ่งคุณพิชัยก็ยืนยันตามนั้นว่าสำหรับเฟสสองแจกเงินหมื่น คือคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มเปราะบางนะคะ
อ่าไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มปอบาง
ค่ะ
อ่ากลุ่มปอบางก็คือคนถือบัตรคนจนบวกกับกลุ่มคนพิการถูกไหม
ที่ให้ไปแล้วก่อนหน้านี้ในเฟสหนึ่ง
ก็จะเป็นกลุ่มคนอายุหกสิบปีขึ้นไป
ค่ะ
ซึ่ง ไม่ได้พิการ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เปราะบาง
ค่ะ
โปรดติดตามเลยนี่เป็นเฟสสอง
อืม
ส่วนเฟสสาม ฟังจากคุณทักษิณเมื่อวานนี้น่าจะชัดอ่ะ
มีนาคม
มีนาระบบเสร็จมันจะไปสอดคล้องจริงๆอันนี้คุณพิชัยพูดก่อนเป็นครั้งแรก
ค่ะ
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีคลังพูดก่อนนะ
อืม
ว่าเกี่ยวกับกรณีพัฒนาระบบเนี่ยน้องไบร์ท
ใช้รูปแบบโปรแกรม รูปแบบแพลตฟอร์มดิจิทัล คือต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อให้ประชาชนมีช่องทางในการติดต่อกับรัฐอย่างถาวรผ่านระบบดิจิทัลค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่ารูปแบบเนี่ยปรับเปลี่ยนไปได้ตามต้องการ เป็นช่องทางที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด เดี๋ยวค่อยๆทำไป เป็นการพัฒนาช่องทางแอปทางรัฐ แล้วก็แอปอื่นๆ เดี๋ยวตรงนั้นน่ะมาดูกันอีกที
อืม
แต่คือคุณทักษิณนะพูดชัดว่ามีนาระบบเสร็จแล้วก็ให้คนรุ่นใหม่ได้ลองใช้
อ่า
ก็เป็นไปได้ว่าเดี๋ยวเฟสสามจะไปแจกช่วงนั้นไหมคะ
อ่า
ใช่ไหม
ต้องหลังมีนา
อ่าหลังจากที่ระบบเสร็จแล้ว แล้วก็จะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็คือกลุ่มคนที่ยังไม่ได้เงินหมื่นน่ะ อายุสิบหก
อืม
ขึ้นไปนั่นแหละ นี่แหละ รอบนั้นแหละ
อ่า
ค่ะ
เข้าใจแล้วนะเฟสสามใช่ไหม แต่คุณทักษิณเมื่อวานที่บนเวทีทุ่งศรีเมืองบอกได้ทุกคน
อ่าเพราะว่า
ปราศัยเอาไว้อ่ะไม่ใช่
เพื่อไทยพูดไว้ก็ต้องทำ
ไหน
ไอ้เรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ตนั้น ที่รัฐบาลแจกให้กับคนที่ยากจน คนที่ เป็นคน พิการ ไปแล้ว สิบสี่ ล้านคน ตอนนี้ รัฐบาลกำลังเล่าให้ฟังว่า ก็จะ สิ่งที่พูดไปจะทำให้ครบ แต่บังเอิญว่า เทคโนโลยีที่จะใช้ นั้นเนี่ยยังไม่เสร็จ จะเสร็จเดือนมีนา ซึ่งวันนั้นเนี่ย เขาจะให้เด็กรุ่นใหม่ทดลองก่อน จนใช้ได้แล้ว เพราะว่า ต่อไปไอ้เทคโนโลยีตัวเนี้ย จะใช้เป็นเครื่องมือในการให้พี่น้องใช้จ่ายตังจ่ายตังอะไรได้หมด ใช้จ่ายเงินให้กับรัฐบาล ค่าน้ำค่าไฟได้หมด จะได้คล่องตัวขึ้น และก็ดึงคนเก่งๆจากเมืองนอกมาช่วยทำระบบ เดือนมีนาน่าจะเสร็จ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยการกระจายอำนาจกระจายเงินเนี่ยมันก็จะตรงจุดตรงเป้านะครับ ก็จะทำให้ พี่น้องได้เห็นเศรษฐกิจที่มันดีทั้งระบบ
นี่ ท่านผู้ชม ก็จะเป็นเฟสสาม
ค่ะ
ถูกไหม
<laughs> มีนาคมหลังจากระบบเสร็จ
เฟสสาม แต่เฟสสองอายุหกสิบปีขึ้นไปจะเข้าบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่วันที่สิบเก้านี้
สิบเก้า ใช่ค่ะคุณพิชัยบอก
หลังจากนายกเสร็จภารกิจจากเอเปกที่เปรู
วันที่ สิบแปด ค่ะสิบเก้า
เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยก็ประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นี่จะเป็นหัวข้อหนึ่งที่เข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะคงจะไม่กี่ล้านคน
ใช่ คุณพิชัยบอกไม่กี่ล้านคน ดังนั้นวงเงินที่จะใช้ในกลุ่มนี้เฟสสองมันจะไม่มาก
อ้าวนี่ถามมาทุกวันก็บังเอิญมาคลี่คลายตรงนี้เบื้องต้นนะ
<laughs>
เอาเป็นว่าอย่างนั้น